สวัสดีค่ะ พบกับ Jingjai Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามารีวิวของเล่นกันค่ะซึ่งเราไม่ได้รีวิวของเล่นมานานมากเลยนะคะ
อืม
เป็นเดือนเป็นปีแล้ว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 ก็ไม่ได้เห็นหน้ากันนานด้วยนะนานเหรอ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกาชาปองกันนะคะ นี่ค่ะ
ดูสิคะ โอ้เป็นของ Princess เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค
แต่เพื่อเป็นการไม่รอช้าเราไปแกะกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
กรูซิปโปรฟิลแอบทำรอยแกะไว้แล้ว โอ้โห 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 คล้ายๆ L L เลยโห สุดยอดมาก ว้าว ซึ่งมันก็ไงต่อนะ ลืมแล้ว ไม่ได้แกะกาชาปองนานมาก เดี๋ยวยังไงต่อนะโอเคดึงอีกดึงอีก ลายมันเหมือนกันเลย นี่ไงอู้ ได้ซิปมาด้วยอ่ะ สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ
ไหนดูสิคะ
ว้า
เป็นรูปอะไร
ว มันคือหอย
หอยเหรอ
ว้าว
อืมไหนขอดูสิใกล้ อ๋อ
เคยกันหน้าพอจะทายถูกกันไหมเอ่ย
อืม นั่นน่ะสิ
เอาละ ว้าวโหผมสีแดงแรงฤทธิ์ขนาดนี้
อ๋อ คืออะไรคะ สีแดงนี่คืออะไรคะ
รู้ตั้งแต่เปลือกหอยแล้วค่ะ แอเรียลไงคะโหได้หัวมาด้วย
ไหนดูสินั่นน่ะ อ๋อสวย
น่ารัก น่ารักมากมาก ประกอบง่ายมากเกิน
อือหือ ไหนดูสิคะ
โอเค นี่คือ
อ๋อ โอเค
ว้าวว้าว โอ้โห ต่อไป เอามาอย่างนี้เลยนะเชื่อ สุดยอด นี่คือหาง
อือหือ
มันคือ หางแอเรียลเหรอ เดี๋ยวยังไงเนี่ย โอ้โห ต่อไม่ค่อยเป็นเลยนะโอ้ย เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จแล้วกันนะคะ และนี่นะคะก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็
ไหนดูสิคะใกล้ๆหน่อยค่ะ
หน้าตาของ แอเรียลน่ารักมากๆเลยนะคะ
อืม ไหนหมุนหมุนข้างหลังหางสิคะ โอเค
คือหางมันหลุดง่ายมากก็อย่าไปจับต้องเยอะนะคะ มันจะหลุดหลุดโอ้ยหลุดบ่อยมาก
โอเคเดี๋ยวติด
คือกว่าจะต่อเสร็จนี่แบบ
กาวเอาเนอะ
นานเหมือนกันนะคะ
โอเค งั้น
งั้นวันนี้ก็ ขอจบไปแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปวิดีโอต่างๆนานาอีกมากมายในช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนมาดูกันเยอะๆด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ